วิดีโอนี้ตินจะพาทุกคนมาดู byd sealion 6 dm-i รถยนต์ SUV 5 ที่นั่งจาก BYD ที่มาพร้อมกับขุมพลังแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์น้ำมันที่ราคาเปิดมาไม่ถึง 1 ล้านบาท ที่อยู่กับตินวันนี้คือเจ้า byd sealion 6 ซึ่งจอดอยู่ที่ BYD North Star เชียงใหม่ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่คุณพงษ์โทรศัพท์ 0846101701 หรือกดลิงก์เพิ่มเพื่อน Line ID ที่คำบรรยายได้เลยนะครับ หลังจากที่ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามาได้สักพักใหญ่ วันนี้ BYD เปิดตัว product ใหม่ byd sealion 6 dm-i รถยนต์ลูกผสมที่มีระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งเปิดมาด้วยรุ่น Dynamic ราคาเริ่มต้น 939,900 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะถ้าเทียบราคาของรถกลุ่ม SUV ทั้งเครื่องยนต์แบบมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์น้ำมัน เจ้า Sealion 6 ถือว่าทำราคาออกมาได้น่าสนใจเลยครับ ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 2 สีครับ คือ Horizon White และ Quantum Black ซึ่งก็คือสีที่อยู่กับเราวันนี้นั่นเอง byd sealion 6 dm-i มาด้วยระบบส่งกำลังแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัสแบบแม่เหล็กถาวร ให้กำลังสูงสุด 145 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร และเครื่องยนต์น้ำมันขนาด 1.5 ลิตร ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ โดยกำลังรวมสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์น้ำมันรวมกันอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร อ้างอิงจากแคตตาล็อกนะครับ ถังน้ำมันความจุอยู่ที่ 45 ลิตร ส่วนแบตเตอรี่เก็บพลังงานไว้ใช้กับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ BYD Blade Battery ขนาดความจุอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์อาวซึ่งในครั้งนี้ BYD รับประกันแบตเตอรี่นานสูงสุดถึง 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับ แต่ข้อจำกัดในเรื่องของการรับประกันต่างๆ ต้องศึกษาการรับประกันเพิ่มเติมอีกทีนะครับ byd sealion 6 คันนี้มาพร้อมกับระบบชาร์จไฟแบบ AC Type 2 กำลังสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ และ DC แบบ CCS2 กำลังสูงสุด 18 กิโลวัตต์ ที่สำคัญยังมาพร้อมกับระบบ V2L เพื่อจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของห้องเครื่องคือฝากระโปรงหน้าเป็นแบบไฮดรอลิกครับ ใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น ส่วนมิติตัวรถของ byd sealion 6 ความยาวอยู่ที่ 4.77 เมตร ความกว้างอยู่ที่ 1.89 เมตร ความสูงอยู่ที่ 1.67 เมตร ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถตอนที่บรรทุกน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 15 เซนติเมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link จุดเด่นของช่วงล่างด้านหน้าและหลังแบบนี้คือจะมีความนุ่มนวลในการขับขี่อยู่พอสมควรครับ แต่ก็ยังเกาะถนนได้ดีขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ดีไซน์ของ byd sealion 6 คันนี้ส่วนตัวผมมองว่าดูเรียบหรูโฉบเฉี่ยวเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับ ด้วยไฟหน้าเป็นแบบ LED ซึ่งมาพร้อมกับไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ LED เหมือนกัน แต่ว่าไฟเลี้ยวจะเป็นแบบกระพริบธรรมดานะครับ ไม่ใช่แบบ Sequential ด้านหน้ามีการตกแต่งด้วยสัญลักษณ์โลโก้ BYD สีเงินโครเมียม ส่วนกระจังหน้าจะเป็นแบบเส้นแนวนอนและมีช่องขนาดใหญ่อยู่พอสมควร ซึ่งด้านหน้ามาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหน้า เพราะคันนี้มีระบบกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศามาให้ด้วย และด้านหน้ายังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุอีก 2 ตำแหน่ง เพื่อใช้งานร่วมกับระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับบริเวณด้านข้างของกระจังหน้าจะมีการตกแต่งด้วยแถบสีเงินและวัสดุตกแต่งสีดำเงา จะไม่ใช่ช่องให้ลมไหลผ่านนะครับส่วนกันชนหน้าจะเป็นสีเทาตัดกับสีของตัวรถช่วยทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้น และก้านปัดน้ำฝนจะเป็นแบบซ่อนลงไปเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับกระจกบังลมด้านหน้าเป็นแบบเก็บเสียง 2 ชั้น ช่วยลดเสียงลมและเสียงรบกวนที่จะเข้ามาภายในห้องโดยสารระหว่างที่เราขับขี่นั่นเอง ดีไซน์ด้านข้างดูเรียบหรูรับกับดีไซน์ด้านหน้า กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจก และกระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บอัตโนมัติและปรับองศาด้วยไฟฟ้า รวมไปถึงมีระบบไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ ด้านบนของกระจกมองข้างจะเป็นจุด NFC ที่ใช้งานร่วมกับกุญแจแบบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนด้านล่างของกระจกมองข้างจะเป็นที่อยู่ของกล้องมองภาพด้านข้าง ขอบประตูทั้ง 4 บานมีการตกแต่งด้วยแถบสีเงินโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ด้านล่างของขอบประตูทั้ง 4 บานมีการตกแต่งด้วยแถบสีเงินตัดกับสีของตัวรถช่วยทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากขึ้น ซึ่งมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด 19 นิ้ว ที่ใส่มาคู่กับยางขนาด 235/50 R19 และระบบเบรกทั้ง 4 ล้อเป็นแบบดิสเบรกนะครับ หลังคาของ byd sealion 6 คันนี้เป็นหลังคาแบบซันรูฟ panoramic คือเป็นกระจกทั้งบานเลยครับ หลังคาตัวนี้สามารถเปิดกระจกเพื่อรับลมขณะขับขี่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งหลังคาตัวนี้ครับถ้าใครกลัวร้อนเขามีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะครับ กดปุ่มเรียกใช้งานได้เลย ส่วนราวหลังคาจะเป็นสีเงินเพื่อเพิ่มความโดดเด่น ใครที่จะนำไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมบนหลังคาต้องศึกษาข้อมูลการรับน้ำหนักอีกทีนะครับ ส่วนเสาอากาศในรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบครีบฉลามช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากขึ้นไปอีก ดีไซน์ด้านท้ายส่วนตัวผมมองว่าเป็นจุดที่ดูหรูที่สุดของภายนอกเลยนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถ และจุดนี้แหละครับก็เป็นที่อยู่ของไฟเบรกดวงที่ 3 ซึ่งเป็นแบบ LED ด้วย กระจกด้านหลังบนฝาท้ายมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้า และยังมาพร้อมกับก้านปัดน้ำฝนให้อีกหนึ่งก้านครับ ส่วนสัญลักษณ์ BYD ด้านท้ายเป็นสีเงินโครเมียมแบบเดียวกับด้านหน้า ไฟท้ายรุ่นนี้เป็นแบบ LED พาดยาวไปทั้งฝาท้ายเลยครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับดีไซน์แบบนี้เวลาเราขับตามตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเขากำลังเหยียบเบรกอยู่ ส่วนไฟเลี้ยวด้านท้ายจะเป็นแบบ sequential ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ และบนฝาท้ายมีการตกแต่งด้วยตัวอักษรสีเงินโครเมียม 2 จุด จุดแรกคือ dm-i ส่วนอีกจุดหนึ่งคือ byd sealion เพื่อบอกให้รู้ไปเลยครับว่าคันนี้มันคือรถรุ่นอะไรนั่นเอง และบนฝาท้ายบริเวณเดียวกับปุ่มปลดล็อกฝาท้ายจะเป็นที่อยู่ของกล้องมองภาพด้านหลังและไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งด้านท้ายมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง ส่วนกันชนท้ายมาพร้อมกับแผ่นทับทิมสะท้อนแสงทั้งฝั่งซ้ายและขวา รวมไปถึงมีแถบตกแต่งสีเงินและไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้ด้วยครับ ส่วนฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้าใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยครับ ถามว่าห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างไหม ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเล็กไปครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องขนอะไรของชิ้นใหญ่ๆจริงๆ เบาะแถวหลังสามารถแบ่งพับได้แบบ 60-40 หรือจะพับราบลงไป 100% ก็ทำได้เหมือนกันครับและห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็มีไฟส่องสว่างมาให้ทำให้เราหยิบของในที่แสงน้อยได้ดีมากขึ้นและถ้าเราเปิดแผ่นปิดพื้นห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายขึ้นมาจะเป็นที่อยู่ของอุปกรณ์ประจำตัวรถและชุดซ่อมลมยางฉุกเฉินนะครับดีไซน์ภายในเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลซึ่งโทนของสีน้ำตาลที่เขาเลือกมาให้รวมไปถึงการดีไซน์ออกแบบจะไม่ทำให้ตัวรถดูแก่นะครับแต่กลับทำให้ตัวรถดูสวยและออกไปทางสปอร์ตมากขึ้นด้วยคอนโซลหน้ามีการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาและแถบสีเงินรวมไปถึงการเย็บตกแต่งด้วยด้ายสีส้มและยังมีไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารมาให้ด้วยเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารมากขึ้นไปอีกครับพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังจับกระชับถนัดมือและมีการตกแต่งด้วยลายเคฟล่าสีเงินช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับพวงมาลัยมากขึ้นซึ่งพวงมาลัยของเจ้า byd sealion 6 คันนี้เป็นแบบ multifunction มีปุ่มควบคุมระบบต่างๆของตัวรถมาให้อย่างครบถ้วนทั้งหน้าจอตอนกลางและหน้าปัดเรือนไมล์ก้านด้านซ้ายของพวงมาลัยจะเป็นชุดควบคุมระบบปัดน้ำฝนส่วนก้านด้านขวาของพวงมาลัยจะเป็นชุดควบคุมระบบไฟส่องสว่างและไฟเลี้ยวนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบจอสี LCD ขนาด 12.3 นิ้วมองเห็นรายละเอียดที่จำเป็นต่อการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนชัดเจนส่วนหน้าจอตอนกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้วสามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะครับและยังรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth รวมไปถึง USB รวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงทั้งภาษาไทยและอังกฤษแผนที่นำทางและ Music Streaming ด้วยนะครับลำโพงของคันนี้มีมาให้มากสุดถึง 9 ตำแหน่งดังกระหึ่มทั้งคันแน่นอนครับส่วนแอร์ของรุ่นนี้จะเป็นแบบปรับอุณหภูมิแยกกันซ้ายและขวามาพร้อมกับระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วยถัดลงมาด้านล่างจะเป็นจุดชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายซึ่งมีมาให้ทั้งหมด 2 ช่องส่วนก้านเกียร์ในรุ่นนี้ยังเป็นทรงคริสตัลดูหรูหราเหมือนเดิมซึ่งเกียร์ในรุ่นนี้เป็นแบบอัตโนมัติมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 3 โหมดคือ Eco Normal และ Sport และบริเวณเดียวกับก้านเกียร์จะเป็นที่อยู่ของปุ่มควบคุมระบบต่างๆของตัวรถทั้งไฟฉุกเฉินระบบ Auto Brake Hold ปุ่มเลือกใช้งานระหว่างเครื่องยนต์น้ำมันและมอเตอร์ไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าปุ่ม Engine Start Stop ซึ่งปุ่มพวกนี้ครับจะเป็นการตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารขึ้นเยอะเลยครับส่วนคอนโซลกลางครับมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ 2 ช่องช่องเก็บของตอนกลางก็ถือว่าลึกอยู่พอประมาณครับสามารถใช้งานเก็บของได้อยู่พอสมควรเลยและด้านล่างของคอนโซลกลางจะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB-C และ A มาให้อย่างละ 1 ช่องและช่องจ่ายไฟแบบ 12 โวลต์ 120 วัตต์จำนวน 1 ช่องขยับขึ้นมาด้านบนไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารจะเป็นแบบ LED สีขาวซึ่งบริเวณเดียวกันนี้เองก็เป็นที่อยู่ของชุดปุ่มควบคุมม่านบังแดดตรงหลังคาแล้วก็หลังคาซันรูฟด้วยนะครับและม่านบังแดดทั้ง2ฝั่งด้านหน้าครับมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่างแบบ LED สีขาวด้วยนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบหนังสังเคราะห์ทรงสปอร์ตสีน้ำตาลตัดด้วยสีดำซึ่งจะไม่สามารถถอดหัวหมอนได้นะครับและมีการเย็บตกแต่งด้วยด้ายสีส้มช่วยเพิ่มความหรูหราทรงเบาะมีปีกโอบกระชับทั้งฝั่งซ้ายและขวาช่วยทำให้ตัวเราไม่โยนไปมาเมื่อรถเข้าโค้งเบาะฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางเบาะแถวหลังวัสดุเป็นหนังสังเคราะห์สีดำตัดด้วยสีน้ำตาลแบบเดียวกับคู่หน้าซึ่งถ้าเรานั่งโดยสารแค่ 2 คนครับเบาะตอนกลางของห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถดึงลงมาได้นะครับจะกลายเป็นที่วางแขนและช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก 2 ช่องและเบาะแถวหลังยังมีฟังก์ชัน ISOFIX รองรับการติดตั้งเบาะเด็กทั้งฝั่งซ้ายและขวามาให้ด้วยครับ นั่งแถวหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่ามีช่องแอร์มาให้ แต่อุณหภูมิจะขึ้นอยู่กับห้องโดยสารตอนหน้านะครับ รวมไปถึงมีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB Type C และ A มาให้อย่างละ 1 ช่อง ระบบความปลอดภัยของ BYD Sealion 6 คันนี้ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรครับ ทั้งถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง TPMS เซ็นเซอร์รอบคัน 6 จุด แบ่งเป็นด้านหน้า 2 จุด และด้านหลังอีก 4 จุด ระบบช่วยเสริมแรงเบรกอัจฉริยะ HBB ระบบช่วยกระจายแรงเบรกอัจฉริยะ HBA ระบบควบคุมการกระจายแรงเบรก EBD ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวบนทางลาดชัน HSC ระบบช่วยควบคุมการไหลของรถอัตโนมัติ AVH ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบอื่น ๆ ที่คุณต้องมาลองทดลองขับด้วยตัวเองครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจ BYD Sealion 6 คันนี้ติดต่อได้ที่คุณพงษ์โทรศัพท์ 0846101701 หรือกดลิงก์เพิ่มเพื่อน Line ID ที่คำบรรยายได้เลยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอการรีวิวรถแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตินทำวิดีโอรีวิวรถต่อไปด้วยนะครับ ครั้งหน้าตินจะพาไปดูรถรุ่นอะไรแบรนด์ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ